วัสดี ผมนายคิเลย วันนี้เราจะมาเล่นแมป ออกจากคุดครับผมละมันไฟฟ้า แล้วอะไรนั่น ยศ เราไม่เปิดร้าน เราจะเป็นคนดีมีมารยาท เพราะว่าเราเป็นคนโจร ฮะอะไรนะ คนโจร ไม่ใช่เราเป็นโจร เราเป็นโจร มี มี มีทุกคนถามว่า พี่พี่พี่ พี่เป็นโจรได้ไง อ่า เห็นไหมว่าพี่อยู่ไหน ใช่ พี่อยู่ในคุกแปลว่าพี่ไปทำความดีมา จึงพี่โดนจับ อืม เออ ง่ายมาก โนนัทเนี่ย ขอนโปตำรวจ แต่ถ้าผมอ่ะ โดนน้ำกรดฆ่า นี่ โนนัท ผมก็โยน ว่า ว่าผมจะกระโดดผ่านไหม ไม่เป็นไร เราจะไม่หัวร้อน เราจะเล่นแบบนโม แล้วร้านค้ามันก็ขึ้น ชอบขึ้นมา ไม่ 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 หูหนาม ใครมันติดหนามเนี่ย หนามแหลมเหมือน ทุเรียนเลย ใครมันเอาทุเรียนมา นี่ เออเออโดนรั้วแล้วตายเลย ผมจะเป็นคน เออ ถ้าผมโดนรั้วผมจะตาย ไม่ไม่ ถ้าผมโดนรั้วผมจะเป็นเกย์ เริ่ม นี่คือโล่ของ เอฟ บี ไอ แต่ถ้าเลื่อยอะของหมอฟัน นี่ เฮ้ยกระโดด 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 อ่า มันคือที่ห่อยาสีฟัน ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไร อืม อืม เราผมมาในคุด อืมหนูนัท หน่วย ไม่ได้หน่วย เอฟ บี ไอ ฉลาด มุดท่อ เออ อะไรเนี่ย ข้ามล้าน ข้ามล้าน อ่านผิดได้ แน่จริงหรือว่าเราต้องเหยียบถัดขยับไป ไม่ มันไม่ใช่ถังขยะ มันเป็นขยะ แล้วผมก็โดนน้ำกด อืม เออ ผมเกลียดขยะ แต่ใน แต่แมปนี้ผมไม่เกลียด เพราะว่าเรามีเพื่อน นี่ ไปต่อ โดนน้ำกด แปลว่าเราจะกด นี่ เราเท่มาก เฮ้ย เอ้า ขึ้นมาบนนี้ได้ เออ ออบบี้หลอดดาว ออบบี้ ออบบี้ปกติเลย เราจะเล่นแบบไม่กดหยุด ผมรู้ว่าทุกคนต้องเคยทำ ยกเว้นบนขยะนั่น นี่ ผมจะไม่โกนเกม นั่นไง ผมบอกแล้วผม คนดีมีมารยาทเขาจะไม่โกนเกมกัน ใช่ใช่ใช่ ถ้าผมมีโรบอทผมคนโกนเกมไปตั้งนานแล้ว ใช่ อืม ไปได้ใช่ไหม ไปได้ ไง อืม ตื่น คุณเคยฟังเพลงนี้ไหม เออ อย่าผมร้องให้ฟัง แต่ผมอัดร้อนเพลงนี้ไม่หมด ตื้อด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 ื้อใช่ใช่ใช่ เคี้ยวกุด เคี้ยวกุด พลันคอนทาดก็คือก๋วยเตี๋ยว ไม่ว่าใครที่ถือไม่ทานที่มันเป็นเกย์เออ ใช่ มีมเก่าๆ อะไรเก่าๆ นี่คือ คุณ คุณเคยเห็นอีโบอีแบะของเพื่อนคุณไหม อันนั้นแหละ นี่ ผมเป็นดีเจไลท์ ผมจะมาเล่นเพลงให้ฟัง ดูนี่ไม่ดีนมนมนมเยส ใช่ ใช่ เฮ้ย นะ แปลกๆแล้วนะ มันแน่ใช่เหรอ เมื่อมันเป็นออบบี้ ออบออบออบบี้เกมตำรวจอะ นี่ ผมมีทักษะมืออาชีพที่ฝึกมาตั้งแต่อายุสองปีแปดเดือน เอ้ย ผมถือว่าทุกคนเคยทำ แต่คุณต้นเคยทำแบบนี้ อยากกระโดดไปให้ได้ แต่กระโดดไปไม่ได้ ผมมีหนึ่งวิธี ใช้สมาธิ ดื้อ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  ผมจะไม่แพ้ ผมตายตอนนี้มาเป็นสิบสิบรอบ โดยไร้ศักดิ์ศรี ไร้ศักดิ์ศรีเพราะว่าไอ้ร้านค้าเนี่ยมันบัน นี่ร้านค้าบัน ผมก็โยนร้านค้ามันเป็นไรกับผม เดี๋ยวผมขอใช้เวลาแป๊บนึงนะครับ ผมผ่านแล้ว ผมผ่านแล้วทุกคน แล้วผมต่อไป ผมจะวิ่งเร็วแบบ speedrun ผมก็ยังว่าทำไมผมไม่ตาย ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันลอยฟ้า แล้วแบบนี้ใครทำเนี่ย ดีซะเหลือเกิน น่าจะเป็นคนไทย อืมน้ำแซ่บๆ เป็นโหมดออโต้เดวิด อืม ตื้อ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  ตื้อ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  happy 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 โอ้ย ผมจะแต่งตัวเป็นเคน ร่างกายสีแดง ไม่เนวิเคน และเคนใส่หมวดเอเลี่ยน นี่หมวดคอนเทน แต่นี่เป็นเคนแบบฮึม ฮึม โอเคได้เวลาแนะนำตัว เอานี้ก่อน เตอ นี่คือ bubble ผมเอา bubble มาทำ หรือว่าผมใช้ผลควันนั่นแหละ เรามาทัวร์ map ที่เราเล่นผ่านไป เออ ไม่ได้เคนเคนตายแล้ว ผมจะสร้างอารยธรรมของเคนไว้ นี่ เคน โอเคแล้วคลิป ก็จบแล้วนะครับ